จริงๆแล้วช่วงนี้เนี่ยที่เข้าไปเช็คข้อความเนี่ยนะคะเป็นเพราะว่าโควิดก็กลับมาอย่างที่ทุกคนทราบกันนะคะบุ๋มเองก็ต้องกลับมาดูแลเรื่องของการรับรายชื่อหรือว่าในเรื่องของคนที่เข้ามาขอความช่วยเหลือถูกต้องไหมคะแต่ผลปรากฏว่าสิ่งที่เขามาขอความช่วยเหลือมันไม่ใช่เรื่องของโควิดหรือน้ำท่วมหรือว่าข่มขืนหรืออะไรแต่กลายเป็นว่ามาคุกคามเราอีกต่างหากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกแบบมันไม่ถูกต้องนะแล้วก็ เราเองการเงียบการปิดปากเงียบเนี่ยที่ผ่านมาบุ๋มลองนะคะกับหลายๆเคสบุ๋มลองมาบางเคสทำเป็นไม่สนใจทำเป็นไม่ตอบโต้ที่อย่างที่หลายๆคนเคยแนะนำถูกต้องไหมคะว่าเงียบๆไปเดี๋ยวเขาก็เลิกไปเอง มันไม่เลิกไปเองค่ะ คือเขายิ่งได้ใจและเขาก็ยิ่งทำแล้วเรารู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามจะเป็นคนทั่วไปจะเป็นนักเรียนนักศึกษาหรือเป็นดาราเราคนเหมือนกันเราไม่ควรโดนคุกคามนะคะ ดังนั้นบางทีบุ๋มเห็นคอมเมนต์นะคะไม่ใช่ไม่เห็นคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์ที่เขียนว่าก็สมควรโดนแล้วนี่มีใครสมควรโดนเหรอคะ ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่อยากจะสร้างบรรทัดฐานในสังคมก็คือ การทำผิดก็คือทำผิด การคุกคามคนอื่นคือสิ่งที่ไม่ดีเราไม่ใช่สิ่งที่ต้องมายอมรับค่ะดังนั้นบุ๋มก็เลยสู้
แล้ว กับเคสนี้พี่บุ๋มจัดการยังไง
เออ
อย่างเคสแรกนะคะที่มีการปลอมชื่อเป็นคุณอุดมหรืออะไรก็ตามเคสแรกเนี่ยเขาทำมาเป็นปีแล้วอันนี้ก็คงต้องแจ้งความจริงๆเพราะว่าเขาอะคุกคามไม่เลิกถึงขนาดเราบล็อกแล้วเขาก็ยังเปลี่ยน account นะคะเปลี่ยนชื่อ account เปลี่ยนอะไรเปลี่ยนเฟซเปลี่ยนอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็เอาภาพเราเอาภาพน้องอ้ำพัชราภาไปตัดต่อเราก็เลยรู้สึกว่า มันไม่ดีอ่ะมันไม่ดีแล้วมันทำมานานเกินไปแล้วอะค่ะแล้วแต่อย่างเคสที่2เนี่ยเห็นเขาขอโทษมาแล้วนะคะเพียงแต่ว่าเขาขอให้ลบโพสต์ได้ไหมเราก็เลยแบบไม่ลบดีกว่าเพราะอย่างน้อยจริงๆแล้วผมคิดว่ามันควรเปลี่ยนมุมมองใหม่ที่ผ่านมาเวลามีข่าวอ่ะโดนข่มขืนหรือว่าโดนคุกคามอะไรแบบเนี้ย บางทีสื่อบางสื่อชอบไปถ่ายผู้เสียหายอะค่ะบ้านผู้เสียหายบ้างหรืออะไรบ้างแต่คราวเนี้ยผมว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราจะถ่ายคนร้ายบ้าง ให้รู้ตัวว่าอย่างน้อยที่ทำงานของเขาคนข้างบ้านของเขาจะได้รู้ว่าคนคนนี้มันคิดอะไร
แต่เคสล่าสุดเนี่ยคือกลายมาเป็นว่าคำมันรุนแรงกว่าเดิมอะแม่
ใช่คือเรานิ่งไงตอนแรกเรานิ่งคือมาบอกรักเราเฉยๆ
อืม
บอกรักเราก็เราเข้าใจเราก็แต่เราก็ไม่ใช่ว่าเราต้องตอบรับผู้ชายทุกคนที่เข้ามาถูกไหมคะเราก็ทำเป็นนิ่งๆไปแต่ก็ไม่คิดว่าเขาจะมาชมว่าไอ้นั่นใหญ่ไอ้นี่ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบค่ะขอบคุณนะคะแต่บางครั้งมันก็ชัดเจนเกินไปใช้คำรุนแรงเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่า
อันนี้ตามยุจนเจอต้นตอเลยใช่ไหมคะพี่
ถูกต้องค่ะก็ตามไม่ยากค่ะเดี๋ยวนี้ ของพี่ตามไม่ยากค่ะ
แปลว่าพี่บุ๋มตาม
จะไปถึงหน้าบ้านก็เกรงใจค่ะ
นอกจากนี้ยังมีอีกใช่ไหมพี่บุ๋มที่พี่บุ๋มยังไม่เอามา
จริงๆมีจริงๆมีอุ้ยทำเป็นชมรมก็มี
อ๋อ
ค่ะคือก็ค่อนข้างจะรุนแรงแต่เพียงแต่ว่าสิ่งที่เราทำก็คือหนึ่งบุ๋มเองก็ต้องระวังตัวค่ะอันนี้พูดกันแบบเปิดใจเลยนะคะเพราะว่าคุณต้องรู้ว่าบุ๋มทำรายการสดเยอะคำว่ารายการสดนั่นหมายถึง ณเวลานี้ตอนนี้ปนัดดาต้องปรากฏตัวที่ช่องไหนเวลาไหน นั่นคือความไม่ปลอดภัยของเราเลยค่ะ
อย่างนี้มีการเชือดไก่ให้ลิงดูแบบว่าเอาให้สุดเลยไหมครับโดยไม่มีการประนีประนอมเลย
เชื่อไหมคะจากวันนั้นถึงวันนี้เนี่ยยังไม่มีเวลาไปแจ้งความเลยค่ะ ยังทำงานกันไม่เลิกเลยค่ะแล้วก็ไหนจะต้องเรื่องลูกอีกที่ต้องดูแลเพราะช่วงนี้เขาก็เรียนหนักมากเรียนออนไลน์สลับกับเรียนที่โรงเรียนคือบุ๋มอยากให้ความสำคัญกับสิ่งที่สำคัญมากกว่าก่อน แต่เรื่องของการแจ้งความก็คงอาจจะต้องแจ้งเพราะว่าอย่างน้อยก็คือเพื่อกันไม่ให้เขาทำกับใครอีกอะค่ะ
เราต้องระมัดระวังตัวขึ้นไหมนะเพราะว่าเหมือนเราต้องเปิดข้อมูลเข้าไปแล้วอะไรเงี้ยบางคนอาจจะแบบ
ก็มีบ้างค่ะ
มี feedback กลับมาอะไรเงี้ย
ค่ะก็มีบ้างค่ะแต่ให้ระวังมากก็ไม่ไหวค่ะเพราะเรายังต้องทำมาหากินของเราอยู่เนาะแล้วก็เราก็ยังเจอแต่อย่างน้อยก็จะได้ยั้งคนอื่นๆบ้างที่กำลังคิดอะไรไม่ดีว่าเฮ้ยเราสู้คนนะเราไม่ได้ยอมให้คุณมาคุกคามเราฝ่ายเดียวนะแล้วสิ่งนี้เนี่ยอยากให้สังคมเห็นแค่ว่าไอ้มุมมองบางอย่างเวลาคุณคอมเมนต์นะคะ อยากคอมเมนต์อะไรมั่วๆค่ะแล้วพอเขาฟ้องขึ้นมาคุณก็จะมาบอกว่ารู้เท่าไม่ถึงการคำนี้ใช้แก้ไขในกฎหมายไม่ได้นะคะ
อย่างพอเราโพสต์ออกไปไอ้เขามีการหยุดไหมคะหรือว่าเขายังโพสต์ต่อหรือว่ายังกระแนะมาต่อเลย
หยุดค่ะ หยุดเลยค่ะลุงนี้ทำนานแล้วไม่รอเป็นปีอย่างนี้หรอก ลุงนี้ทำนานแล้วอ่ะเขาหยุดเลย
แปลว่าก่อนหน้านี้คือเห็นแต่ว่าพี่บุ๋มก็เงียบอย่างเดียวเลยเหรอคะ
บล็อก
อ๋อบล็อกอย่างเดียวแต่การบล็อกไม่ได้ช่วย
ใช้การบล็อก ไม่ได้ช่วยค่ะปีนึงนะผมเก็บไว้หมด แฟนคลับผมเก็บให้ผมหมดเลยเก็บข้อมูลว่าเขาเปลี่ยน account เป็นชื่ออะไรบ้าง
พี่บุ๋มแสดงว่าตลอดระยะเวลาหลายสิบปีที่พี่บุ๋มถูกคุกคามมาโดยตลอดเนี่ยแสดงว่าอาจจะมีกลุ่มที่แบบว่าไม่ชอบพี่บุ๋มจริงๆตั้งใจที่จะแบบมาโจมตี
ค่ะ บางคนก็คงชอบอาจจะชอบแนวเซ็กซี่ คงจะชอบเยอะไปหน่อยค่ะค่ะก็คือมีทั้งชอบและไม่ชอบแหละค่ะในความเป็นตัวตนของเราอะนะคะเพียงแต่ว่าเราก็ต้องมีจุดยืนแล้วเราก็ต้องรักความถูกต้องในจุดที่บุ๋มเป็นแล้วก็การเป็นคนที่แรงไม่ใช่ว่าคุณจะต้องมาแรงหรือว่ามาทำร้ายเราได้อะนะแต่การแรงของบุ๋มเนี่ยเป็นเพราะว่าบุ๋มอาจจะต้องป้องกันตัวเองไว้ในจุดหนึ่งเพราะว่า บุ๋มอยากจะให้หลายๆคนเข้าใจว่าการที่บุ๋มใส่ชุดว่ายน้ำไปดำน้ำไปเล่นน้ำกับเพื่อนที่ทะเลผมว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกนะถ้าบุ๋มใส่ชุดว่ายน้ำเข้าวัดเนี่ยสิแปลกถูกไหมคะแล้วก็ที่สำคัญคนทำดีไม่จำเป็นต้องเป็นแม่ชีนะคะ
พี่บุ๋มความเด่นของเรามันจะกลายเป็นเป้าโจมตีดีไหมทุกคนแบบอาจจะพี่บุ๋มเด่นเกินไป
บุ๋ม คือคนก็ชอบด่าว่าสิ่งที่บุ๋มทำมันย้อนแย้งบุ๋มทำดีช่วยเหลือผู้หญิงแต่ทำไมถึงยังใส่ชุดว่ายน้ำทำแต่งตัวเซ็กซี่บุ๋มถามหน่อยว่าแล้ว ถ้าคุณไม่อยากให้บุ๋มช่วยแล้วทำไมคุณไม่ช่วย คุณไม่อยากให้บุ๋มช่วยคนอื่นก็ควรที่จะช่วยใช่ไหมมันก็ไม่ควรมีบุ๋มคนเดียวด้วยซ้ำเพียงแต่ว่าบุ๋มแค่เป็นคนหนึ่งที่อยากจะใช้ชีวิตตามปกติเหมือนทุกๆคนทั่วไปและได้ช่วยเหลือคนอื่นอยากที่บุ๋มอยากจะช่วยด้วยดังนั้นบุ๋มก็ต้องมีจุดยืนของบุ๋มเช่นเดียวกันว่าฉันก็จะใช้ชีวิตปกติของฉันนี่แหละฉันก็จะไปว่ายน้ำกับเพื่อนกับลูกของฉันนี่แหละแต่ฉันก็จะช่วยคนอื่นด้วยเช่นเดียวกันบุ๋มจะมีจุดยืนแบบนี้ต่อไปค่ะ
แต่ว่ามันยังไม่มีกรณีที่แบบมาถึงเนื้อถึงตัว
เนื้อถึงตัว
มีค่ะบุกถึงบ้านมีค่ะเมื่อปีที่แล้วค่ะจำได้ใช่ไหมคะอันนั้นคือบุกหน้าบ้านเลยดีแล้วค่ะ ค่ะ
แต่หลังจากนี้ก็ยังไม่มี
ยังค่ะหลังจากที่แจ้งความก็ไม่อยากจะเชื่อว่ากฎหมายที่ตัวเองไปเปลี่ยนในนั้นเอามาใช้เองได้ <laughs> ค่ะตำรวจก็แซวอยู่เหมือนกันค่ะว่ารู้สึกยังไงกับกฎหมายที่ตัวเองเปลี่ยนแล้วเอามาใช้เป็นคนแรกเงี้ยค่ะ
แบบนี้ที่บ้านต้องระวังอะไรมากขึ้นไหมคะติดกล้องวงจรปิดอะไรอย่างเงี้ย
ติดค่ะตอนนี้ก็ต้องกลับมาติดค่ะแล้วติดแบบที่สามารถบันทึกเสียงได้ด้วยค่ะ
อืม
ค่ะแล้วก็ส่วนคุณแฟนก็ช่วยโดยการซ้อมคนรอบข้างยิงปืนให้แม่นขึ้นค่ะ
อย่างคำขอโทษมันทำให้เราใจอ่อนไหมคะ
ใจอ่อนจริงๆไม่ต้องขอโทษสักพักหนึ่งฉันก็เอาจริงบุ๋มโกรธใครนานไหมไม่มีนะ เดี๋ยวขนาดโดนกรณีแบบนักการเมืองอะ
อืม
ยังแบบสักพักก็นิ่งแล้วอะคือเป็นคนที่เอาจริงๆอาจจะดูไฟดูแรงดูอะไรอย่างเงี้ยแต่สักพักหนึ่งก็เฉยๆนะเพราะเรารู้สึกว่าทำอย่างอื่นต่อดีกว่าให้มันแบบไม่ต้องมานั่งใส่ใจมันมีเรื่องอะไรแต่ละวันให้สำคัญและให้ทำมากกว่านั้นอีกตั้งเยอะแต่กลายเป็นว่า คือณวันนี้พอเราเจอเรื่องพวกเนี้ย เราก็มานั่งคิดว่าถ้าเรานิ่งเฉยเขาก็ทำร้ายเราอยู่เรื่อยๆซึ่งมันไม่ดีกับเราค่ะ
คุณแฟน
แต่ในเคสนี้พี่บุ๋มก็ยืนยันว่าจะเอาเรื่องใช่ไหมว่าจะยังไงก็จะ
อย่างน้อยอาจจะต้องให้ทางทนายยื่นโนติส
อืม
อืม
ว่าทำอีกก็คงจะโดนอีกอะไรแบบนี้เป็นต้นค่ะ
คือยื่นโนติสหมายความไปลงบันทึกประจำวันหรือ
แล้ว
เป็นทางกฎหมายเลยค่ะเป็นทางกฎหมายถูกต้องค่ะค่ะค่ะ
แจ้งความเลย ทางกฎหมายเลยแจ้งความเลย
แล้วเคสก่อนหน้านี้ที่บอกว่าจะฟ้องหลักล้านอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นเป็นไงบ้าง
ค่ะนั่นก็ยื่นโนติสเหมือนกันค่ะเรียบร้อย
อืม
อืม
แล้วค่ะคือหลังๆเนี่ยบุ๋มไม่ถึงขนาดให้เป็นคดีความค่ะแต่เราก็จะมีทนายความที่พี่ๆน้องๆเพื่อนๆหลายๆคนที่ทำงานมาด้วยกันเขาก็บอกพี่บุ๋มยังไงก็ต้องทำ
อืม
อืม
ยังไงก็ต้องยื่นโนติสยังไงก็ต้องทำให้เขารู้ว่าเราไม่ได้นิ่งเฉยกับเขาหรือแค่ขอโทษรู้เท่าไม่ถึงการครับเราให้อภัยแล้วคุณก็ทำใครต่อได้อะไรแบบนี้ค่ะ
ทางคุณแฟน ห่วงเยอะไหมครับตอนนี้เขาห้ามเลยแบบ
พี่ก๊อตไม่อะไรมากค่ะเขาเป็นคนไม่พูดค่ะ
อืมทำเลย
เขาแค่ทำเลยค่ะ เขาก็แค่ดูรูปเราอุ๊ยขอโทษค่ะดูรูปค่ะเราก็บอกว่าเนี่ยคนนี้ตำรวจส่งมาตำรวจบอกว่าคืออย่างน้อยอ่ะที่ตำรวจส่งให้บุ๋มอ่ะเพื่อให้บุ๋มรู้ว่าบุ๋มควรจะแจ้งความไหม รู้จักไหมอย่างที่สองคือคุณตำรวจเนี่ยรู้ตัวแล้วนะคะว่าใคร แล้วตำรวจเองเนี่ยก็ส่งมาเพื่อจะได้ระวังตัวค่ะเพราะอย่างที่บอกว่าผมต้องไปตามสถานีต่างๆโดยตามเวลาตรงอยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะรายการสดดังนั้นถ้ามีคนลักษณะแบบนี้ให้ผู้ติดตามผมได้เห็นว่าคนแบบนี้เข้ามาจะได้ระวัง ค่ะก็ตำรวจก็ส่งมาผมก็เลยส่งให้คุณแฟนคุณแฟนก็บอกว่า อย่างนี้น่าเอาผ้าอนามัยยัดปากอะไรอย่างเงี้ย ครับผม
พี่บุ๋มครับอย่างนี้มันความระแวงมันจะลามไปถึงแบบลูกความปลอดภัยของลูกอะไรอย่างเงี้ย
เป็นห่วงน้องไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าน้องเขาโตขึ้น
เรื่องแบบนี้ผมว่าไม่คงไม่ถึงขนาดนั้นคงไม่แรงตอนที่ผมไปทลายซ่องหรือค้ามนุษย์ตั้งแต่ตอนนู้นอันนู้นน่ะแรงอันนั้นน่ะเพราะว่าเราไปทำลายธุรกิจเขาจริงๆนะคะอันนั้นน่ะคือเขาขู่ถึงลูกอ่ะใช่แต่คราวนี้ไม่มีถึงลูกหรอกบุ๋มว่านะเพราะว่าเขาคงมุ่งที่ตัวบุ๋มมากกว่าแต่ตอนนี้ก็คือส่วนใหญ่แล้วเราก็แยกบ้านสักพักอยู่แล้วออกไปไปกลับกลับเพราะว่าตั้งแต่มีโควิดอะค่ะแล้วเราทำงาน ด่านหน้าอยู่แล้วเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราแยกบ้านดีกว่าเพื่อความปลอดภัยของคุณแม่ที่บ้านกับลูกด้วยก็เลยกลายเป็นว่าบุ๋มก็มี 2-3 บ้านณตอนนี้ค่ะก็เป็นคนเร่ร่อนค่ะ
พี่บุ๋มอยากบอกอะไรถึงผู้หญิงไหมฮะที่แบบโดนคุกคามแล้วแต่ไม่กล้าออกมาพูดเหมือนพี่บุ๋มอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆอยากสนับสนุนนะคะให้เราออกมาทำในสิ่งที่ถูกต้องค่ะสำหรับผู้หญิงทุกคนที่โดนคุกคามโดนล่วงละเมิดหรือใครก็ตามที่เคยโดนกระทำ ไม่ว่าจะเป็นความรุนแรงมากน้อยแค่ไหนก็ตามมันถึงเวลาแล้วค่ะที่เราจะต้องออกมาพูดกับสิ่งเหล่านี้การนิ่งเฉยไม่ได้หยุดพฤติกรรมต่างๆนะคะแต่การที่คุณออกมาพูดความจริงและสู้ด้วยความจริงนั่นคือสิ่งที่พึงกระทำและจะทำให้ผู้หญิงเองก็สามารถมีความปลอดภัยมากขึ้นในสังคมตัวทุกๆคนได้รับการยอมรับมากขึ้นอย่างน้อยมารวมพลังกันก็ได้นะคะบุ๋มยินดีที่จะเป็นสื่อกลางในการแจ้งความค่ะ
มีเคสหนึ่งเลยค่ะ
อีกเคสหนึ่งที่พี่บุ๋มประกาศตามหาว่าที่น้องมีกลิ่นตัวฮะ
ตามหาน้องที่เรื่องกลิ่นตัว
ค่ะอ๋อเคสที่
มันเป็นมายังไงพี่
คือบุ๋มอ่านในหน้าข่าวอะค่ะแล้วก็เรารู้สึกสงสารน้องเขาเพราะว่าจริงๆแล้วไม่ว่าใครก็ตามรูปร่างลักษณะแบบไหนก็ตามคือคนเรามีอาการผิดปกติของร่างกายได้มีอาการป่วยได้มีอาการที่อาจจะเหงื่อเยอะได้การมีกลิ่นตัวก็อาจจะไม่ใช่เรื่องที่เสียหายแต่คุณไม่ควรเอาเขาไปประจานหน้าโซเชียลขนาดนั้น จนกระทั่งน้องเขาอะคิดฆ่าตัวตาย ดีนะที่มีคนโทรศัพท์เข้าไปพอดีแล้วน้องก็เลยหยุดความคิดนั้นได้การที่เขามีร่างกายแบบนั้นไม่ใช่ว่าเขาไม่เครียดเขาเครียดมากพออยู่แล้ว แล้วคุณไปบูลลี่เขาแบบนั้นอีกแล้วคนน่ะคนที่ต้องไปเจอกันอย่างเนี้ยอยู่สำนักข่าวเดียวกันแล้วรู้ว่าโดนบูลลี่กันแล้วยังวันเนี้ยฉันต้องไปทำงานที่เดียวกัน มันเครียดนะ มันคงไม่อยากเจอหน้ากันถูกต้องไหมคะดังนั้น บุ๋มก็เลยรู้สึกว่า อยากช่วยเขา ก็เลยประกาศตามหาตัวซึ่งน้องเขาก็ตกใจเหมือนกันนะคะที่ทีมงานแบบว่าทีมงานติดต่อไปแล้วก็พอเจอตัวน้องเขาน้องเขาแบบพูดไปร้องไห้ไปอ่ะ เขาพูดไปร้องไห้ไปเพราะเขาอาจจะเครียดมานาน แล้วเราบอกว่าจะพยายามช่วยเหลือเขาให้มากที่สุดก็เลยคุยกับทางอย่างอมารันเต้คลินิกบอกว่าคุณหมอต้นช่วยหน่อยได้ไหมอย่างน้อยเบื้องต้นคุณหมอบอกว่าสาเหตุของเหงื่อที่ออกมาเยอะๆและกลิ่นตัวเนี่ยต้องดูหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฮอร์โมนเรื่องของสภาพร่างกายเรื่องของอะไรต่างๆไหมคุณหมอก็เลยมีการปรึกษาคุณหมอท่านอื่นๆด้วยในสาขาอื่นค่ะว่าจะมีการช่วยเหลือเพิ่มเติมยังไงบ้างอย่างถ้าเกิดเหงื่อออกตรงรักแร้เยอะอาจจะมีการฉีดโบท็อกซ์ตรงรักแร้เพื่อช่วยตรงนี้หรือว่าทำอัลทราให้เลยนะคะเพื่อลดการทำงานของต่อมเหงื่ออะไรอย่างนี้เป็นต้นซึ่งคุณหมอจะทำให้ฟรีไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นส่วนบุ๋มปนัดดาก็จะออกค่าเดินทางให้น้องทุกอย่างเลยค่ะ
แปลว่าตอนนี้เหมือนน้องได้มาเจอคุณหมอหรือยังคะ
ยังค่ะยังกำลังนัดวันกันอยู่ค่ะต้องดูวันที่น้องเขาไม่ได้ติดงานเนาะค่ะ
เหมือนตอนที่พี่บุ๋มติดต่อไปเขารู้สึกไงไหมคะ
อุ้ยเขาร้องไห้อ่ะเขาพูดไม่ถูกแล้วเขาไม่ได้คิดว่าจะมีคนไปช่วยเขาเรื่องแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวดิฉันก็เอาสบู่ให้เขาสักลังด้วยอะไรอย่างเงี้ย ดิฉันจะแบบเต็มที่กับเขามากเลยบอกเลยจริง
พี่บุ๋มกังวลไหมเดี๋ยวเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้อาจจะมองว่าน่าได้ทุกคนจะมุ่งหาพี่บุ๋มอีกแล้วเอออะไรอย่างเงี้ย
ทุกที่ผ่านมามันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว <laughs> ค่ะที่ผ่านมาหลังๆก็เริ่มมีทุกเรื่องอะค่ะเพราะว่ามันไม่ใช่แค่เรื่อง
เออ สารพัดเรื่อง
มันกลายเป็นสารพัดเรื่องที่เกิดขึ้นใครๆก็มาหามาขอคำปรึกษาเพราะว่าบุ๋มเองเป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยจะนิ่งนอนใจในการช่วยเหลือคน
แต่เราก็ดูเป็นเคสใน
ค่ะ ใช่ดูเป็นเคสไปเอาที่ทำได้
เคสเล็กเคสใหญ่ครับ
อ่า
บางเคสทำไม่ได้จริงๆอย่างเช่น ส่วนใหญ่เป็นเคสพวกโดนฉ้อโกงอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดนหลอกเงินออนไลน์หรืออะไรบุ๋มจะส่งตำรวจอย่างเดียวเลยค่ะเพราะว่าบุ๋มจะแนะนำว่าควรจะติดต่อใครแต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องข่มขืนล่วงละเมิดอันนี้ปนัดดาลุยเองหมด
อ่า
ค่ะจะเป็นประมาณนี้แต่ก็คือเป็นความรู้สึกแค่ว่าคนเราสมัยนี้ไม่ควรมาโดนบูลลี่กันแล้วอะค่ะ ไม่ควรโดนบูลลี่และเราควรใช้โซเชียลกันอย่างถูกต้องเป็นกำลังใจให้กับกันและกันดีกว่าแทนที่จะใช้ให้มันเป็นดาบสองคมในการด่าของคนอื่นๆโดยที่ตัวเองเนี่ยคุณเองก็ไม่ได้ว่าดีกว่าคนอื่นสักเท่าไหร่อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะยังไงก็ ถ้าเป็นเรื่องของผู้หญิงก็ไม่ค่อยนิ่งนอนใจอยู่แล้วค่ะก็อยากช่วยน้องอย่างเต็มที่ค่ะ
พี่บุ๋มเคสนี้หลังจากที่แบบพี่บุ๋มมีโอกาสได้ติดต่อและพูดคุยกับน้องแล้วเนี่ยแล้วน้องเขาโดนลดลงไหมฮะเรื่องบูลลี่อะไรเงี้ย
หยุดค่ะ
หยุดเลยเหรอฮะ
หยุดสิปนัดดาออกหน้าแล้วนี่ ใครแขวนประจานน้องอีกฉันจะแขวนด้วย อายา
เขามีการโพสต์ขอโทษไหมคะจะได้ทราบไหมหรือว่า
ไม่มีทำนิ่งไปเลยแต่บังเอิญน้องก็ถามน้องว่าน้องได้เจอคนที่ โพสต์ประจานน้องหรือยังเขาบอกว่าทำงานคนละกะยังไม่ได้เจออยากจะฝากถึงพี่ๆคนที่ประจานน้องแบบนั้นนะคะ พี่คะ สิ่งที่พี่ทำอ่ะ มันร้ายแรงมากเลยนะคะ การทำร้ายคนอื่นอ่ะด้วยวาจามันสร้างแผลเป็นให้กับชีวิตคนหนึ่งขนาดนั้นที่เขาคิดฆ่าตัวตายมันบาปจริงๆนะพี่อย่าทำอีกค่ะ